สวัสดีค่ะ ทุจ้า ทุจ้านะทุจ้าพี่น้องจ้า วันนี้น้องมานา มาเล่นกับคุณปู่คุณย่าตอนเย็นนะคะ
อย่าไปจับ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 
คุณปู่ก็เปิดเพลงเต้นชะใหญ่เลยพุ่น
จับ
ปู่กับหลานพี่น้องจ้านะ
เอาลุกขึ้นเอา
เอาลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
ก่อน
เอาเต้นเต้นดู เบิ่งหัวเหม่งพี่น้องเบิ่งผมเพิ่นหลายหลายได้ผมหลายหลายพี่น้องเอ้ย
จึ๊บจึ๊บนี่
เอาทำไงทำไง
เอาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ถึงคุณนะยักไหลยักไหล เออไหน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 เต้นสิลูก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มานาน้อย
อย่าไปจับยังระบาดนี้
ปู่ก็ได้
อย่าไปจับ
เพิ่นเปิดหมอลำให้หลานฟัง เปิดหมอลำให้หลานฟัง
เอานี่ก่อนเร็ว
ปิด ใช้เต้นดูลูกเต้นดู ตึง ตึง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  ตึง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 ป้าใช้เต้นกับปู่ดูเออแต่มันเห็ดนางพี่นายกขาก็เป็นพุ่นนะพุ่นนะพี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งขาเพิ่นติดกันเลยพี่น้องพุ่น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 ยกขาพี่น้องพี่น้องพุ่นนะเออ เอ้ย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 พุ่นนะ
เอาฮอนลงฮอนดินดู
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเอออ่ะเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเออเตี้ยลงแล้วสารวันเอ้ยมาแล้วฮะ <laughs> ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็คอ โอ้ยแม่ก็ร้องกับว่าเป็นพี่น้องจากร้องให้ฟังก็ได้ยาก
สนใจนักมวยปัจจุบัน
ลุกขึ้นแล้วก็เชิญพ่อเชิญแม่มาม่วนนำกันสารวันนั่นละล่ำขึ้นล่ำลงมันเด้ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> มันอยู่ในมุ้งนะบุกมุ้งปู่กับย่าเลยวันนี้พี่น้องเอ้ยมานาหน่อย มานะ
เพิ่นพูดน่ะเพิ่นสนใจนักมวยพุ่น
มานาเอ้ย
บายบายทุกคนก็ลูก
โอ้ยมึงเนี่ย
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าลูกทำไงส่งจูบ มานาน้อยเอ้ย
เออเพิ่นบ่สนใจได้ตอนเฮาบ่ถ่ายนะเต้นว่าซั่นพี่น้อง
เฮ้ย
บัดเวลาเฮาถ่ายนี่เบย
มึงท่าเพิ่น
ทำเป็นยิงทำเป็นยิง มื้อนี้สินอนในปู่ย่าบ่ ฮะ
กำลังทำอะไรครับ
วันนี้จะนอนกับปู่กับย่าหรือเปล่า แม่จะได้สบาย แม่จะได้นอนกลนปาดปาดแมลง ฮะ
ไม่สนเลยเรา
มานาน้อย เอาไม่ยังบัดนี้ เอา เอาเห็ดยังบัดนี้ เอาให้ปูลูกเอาให้ปู เอาเต้นเต้นแล้วเต้นกับปูแล้ว เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเอ้า เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น
ท่ามันเนี่ย
เทิน ป้า ขาขาวสาวลำซิ่งเพิ่นนะ อ่ะ อีกละ อีกละ เออ เตี้ยลงสาละวัน เตี้ยลง เออ เตี้ยลงสาละวัน เตี้ยลง เออ อ่ะ ลุกขึ้นสาละวัน ลุกขึ้น กะหันมาพี้ดีกว่า เฮ้ย บ่เห็นฮอดหน้าฮอดตา พี่พี่
หันหน้า หันหน้า
จ๊ะเอ จ๊ะเอมานาน้อย จ๊ะเอมานาน้อย
หันไปหลังใส่
เอ้ย สะออนเจ้าเด้เนาะ ข่อยสะออนเจ้า โอ้ย โอ้ย พี่น้อง
ไม่ก็ขึ้น บัดนี้ไม่ก็ขึ้น
พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
สวัสดี บ๊ายบาย
นางรำ นางรำ
จูบลา จูบลา
ครับ
จุ๊บ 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 ใช้จุ๊บ จุ๊บทำไง
สวัสดีก่อนครับ
จุ๊บ จุ๊บทำไง จุ๊บ จุ๊บทำไง อ้าว มาตีกล้อง พุ่น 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ๊ายบายค่ะ